โอ้โหดูเอฟเฟกต์การเปิดตัวของ skin สิครับทุกคนอย่างเท่ครับผม
I can read the currents.
สวยจัดสวัสดีครับทุกคนในช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้มี skin Butterfly ตัวใหม่เข้านะครับเป็น skin ที่มีชื่อว่า Sunken Fable นั่นเองนะครับผมเป็น skin ระดับ Ultimate นะครับผมลดราคาจาก หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะครับเหลือเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นเองนะครับทุกคนเรียกว่าถูกมากนะครับผมสำหรับ skin ระดับ Ultimate นะครับซึ่งเขาจำกัดเวลาสำหรับราคานี้นะครับทุกคนใครที่แบบชอบในการเล่น Butterfly นี่บอกเลยนะครับว่าอย่าพลาดจริงๆนะครับผม skin ก็สวยราคาก็ถูกนะครับเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้นนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมครับ กล่องชุดสุดคุ้มนะครับทุกคนเปิดเพื่อลุ้นรับ skin Sunken Fable Butterfly ถาวรหรือชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม skin ถาวรเนี่ยก็จะออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าถามว่าในช่องกิตงาย Channel เนี่ยจะซื้อหรือว่าจะสุ่มนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูยังไงล่ะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรามาเปิดกล่องสุ่มเนี่ยเราจะใช้กี่คูปองในการได้ skin Sunken Fable Butterfly นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการสุ่ม skin Butterfly ให้กับช่องของเรานะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็กล่องละเก้าคูปองนะครับผมจะเปิดทีละสิบกล่องละกันนะครับผม สิบถึงยี่สิบ กล่องนะอ้อลืมบอกนะครับตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก คูปองนะครับก็ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าแต่ก็จะมาลองทดสอบให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมก็เปิดไปเลยก่อนละกันนะครับยี่สิบกล่องแรกนะครับผม ไป โอเคครับผมเพชรแดงชิ้นส่วนฮีโร่นะครับอย่างเกลือเลยครับผม สามพัน กว่าคูปองพอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สามสิบ กล่องไม่พอนะครับผมเปิดไปน้องปั๊บถ้าได้ตอนนี้คุ้มละ ไม่พอนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมก็สุ่มต่อนะครับรู้สึกว่าถ้าสุ่มอีกสักสองร้อยคูปองนี่น่าจะขาดทุนและเออเปิดครับผมสามสิบกล่อง ได้แล้ว ได้เกลือไง โอ้โหโอเคตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ขาดทุนแล้วนะครับทุกคนสำหรับการสุ่มนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามาเพื่อทดสอบไงเออว่าถ้ามาสุ่มเนี่ยมันจะใช้กี่คูปองนะครับผม ไปปั๊บ ค้างแบบนี้ โอเค มันก็ไม่ได้แบบว่า สองสามพัน คูปองนะถือว่าผมได้ลองให้ทุกคนแล้วก็แล้วกันนะครับผมคราวหน้าคราวหลังนะครับทุกคนถ้าจะสุ่มแบบผมนะครับลองเปิดที่สิบเก้ากล่องนะครับผมอย่าเปิดที่สิบ ยี่สิบ สามสิบกล่องนะครับให้ลงท้ายด้วยเลขเก้าอาจจะดวงดีนะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับทุกคนสำหรับการสุ่ม skin Butterfly Sunken Fable ของเรานะครับผมก็ใช้คูปองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด คูปองนะครับก็บอกเลยนะครับว่าถ้าซื้อตอนลดราคาอยู่เนี่ยนะครับผมก็ไม่ขาดทุนแล้วนะครับผมแต่ถ้าเราแบบไม่ลดราคาแล้วหรือว่า หนึ่งพันสองร้อย คูปองแล้วครับผมก็บอกเลยนะครับว่าการสุ่มเนี่ยอาจจะคุ้มกว่านะครับแต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของคนนะครับทุกคนช่วงนี้ผมเปิดกาชาเกมอะไรผมก็เกลือนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปลองตามผมได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำซื้อตอนที่ลดราคาคุ้มที่สุดครับผมแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงหน้า draft ตัวละครไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับ rune ที่ผมใช้ก็จะเป็น rune ตีหนักนะครับผม Onslaught แปด Rage สอง Assassinate สิบ Dragon Claw สิบนะครับส่วนพลังแฝงก็จะเล่นตามเซตอันดับหนึ่งนะครับผมจริงๆ rune นี้ผมก็เอามาจากอันดับหนึ่งนะเขาเล่น rune นี้กันนะครับตอนแรกผมนึกว่าเล่นสปิริตเขาเล่น Assassinate กันนะครับผม ก็ไปดูความสวยงามของ skin พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Butterfly skin ล่าสุดของเรา โอเคครับทุกคนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมเกมนี้ก็เจอ hayate นาตายาอาเลนนะครับผมเรียกว่าตัวนิ่มเยอะนะจริงๆเกมนี้เราเล่นเป็นโซลิเวอร์ได้เลยนะครับเนี่ยคือแบบโดดแรงไปเลยแบบปึ้งปังปึ้งปังตายหมดอะครับผมลองเล่นโซลิเวอร์แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นี่นะครับเอฟเฟกต์การ warp เขาก็มีด้วยนะครับดูดวงตาสีทองนึกว่า airi skin ปลา สวยจัดเดี๋ยวให้ดู skill ของอย่างอื่นด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันนี่ปลาดับน้ำอืมแค่นั้นแหละ <laughs> โอ้วันเดอร์ช่วยฟาร์มด้วยนะครับผมอีกไวเลยดิครับติดคีด้วยนะเมื่อกี้ขนาดใส่คีมาแบบสองเม็ดนะแต่ speed น้อยด้วยอาจจะเป็น rune ลับที่อันดับหนึ่งเขาเล่นกันนะครับจวกจวกปั๊บโอเคโดนเต็มเต็มครับผมเอ้ยทอนอยู่แถวซ้าย กระสุนฟ้ามหาเฮจบไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆจบไหนก็ชนะครับผมตัวเราเก่งต้นเกมต้นเกมเกิดทั้งทีม ข้างบนสามตัวครับผมเวลสี่ด้วยนะใส่ได้นะ ถ้าถึงอ่ะถ้าถึงก็เอาฟิกใส่เลยเหรอถ้าใจถึงก็ไปถึงนะเดี๋ยวผมทำให้มันไหลต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเผื่อมันเดอร์ดึงได้โอ้โหเขามีโอ้โหชิบหายแล้วไม่มีไหลเพื่อนกูไม่มี ulti ออกมาเร็วเฮ้ยไอ้เนี่ยข้างบนเนี่ยเฮ้ยอยากเล่นว่ะอยากเล่นว่ะอยากเล่นว่ะไม่มีรองเท้าว่ะตามไม่ทันว่ะ อยากเล่นว่ะอยากเล่นว่ะ มาพุ่มบนปะวะว้าครับผมอย่างนี้ first blood ครับ เฮ้ยชนให้หน่อยอาเลนอะ อาเลนอะไรล่ะทอนไงโอ้โห first blood ไม่ใช่ของเราโอเคไป object กันดีกว่าครับโอเคครับข้างหน้าเราน่าจะมีอาเลนหนึ่งตัว ก็เอาเลยละกันสองวิโดด ulti ให้หน่อย สวยครับ very good เลย โอเคตายด้วยอะไรวะนั่น <laughs> อ้าวโดดดิครับแบบนี้โดดได้สองทีนะครับน้องพี่มีสอง stack จิ้มหนึ่งทีโอเค เอฟเฟกต์การโดดนี่บอกว่าเท่จัดนะครับแต่ว่าเท่ที่สุดคือ skill หนึ่งครับผม ข้างบนนั้นสามตัวครับผมกำลังไป มา มาเรามีวันเดอร์อยู่ไหวปะวะไหวดิ โอ้โหแรงจัดหมายถึงตัวโล่อะแรงจัดไม่เอาละไม่สู้แล้วใจไม่ถึง โอเคครับเราได้โซลิเวอร์แล้วนะครับผมจริงๆเล่นเป็น Broken Spear ก็แรงนะ แบบสายวิ่งเร็วอะวิ่งไปสับหัวโบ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 อะเอออ่าสับนี่ก่อนเลยละกัน โอเคดึงกลับมาได้ปะเอ้ยไม่ต้องดึง ulti เลย ulti เลย สวย ไป ultimate ครับผมห้าวิโดดนะห้าวิโดดนะไหวนะไหวนะถ้าจะเอาก็ไหวนะตัวโล่เนี่ยไหวจริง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 ไม่ได้โม้โดดเลยละกันจุ๊บจับจับรับโชครับโชคกับบ่อไปเลยละกันน้องโดดทอนต่อละกันนะครับปั๊บปั๊บรับโชคทีเดียวเฮ้ยโอ้ขอ damage หน่อยไม่ได้หรอ ถือว่าเราได้โชว์เอฟเฟกต์การตายนะครับทุกคนถ้าเมื่อกี้สังเกตเอฟเฟกต์การตายนะครับผมมันจะมีดาบของ Butterfly ปักอยู่กลางตัวเราด้วยนะครับแล้วก็นอนลงไปตรงพื้นนะฮะเออเท่อยู่นะ นี่มีคนตีก่อนครับเดี๋ยวผมจะชิ่งงูดำไปนะครับปึ๊กปั๊บรับโชคครับผมโอเค ไม่ถึงอันนี้น่าจะ ulti นะ โอเคคอนทอสไปไหนครับเพื่อน เอ้า ชิบหายละ เยอะเกินไป ถอยเลย ทำ wave เถอะ แต่ยากกลาง thorne เดินกลับมาอ้าวไม่กลับครับผมอย่างนี้ก็โดดเลยละกันนะครับกดหนึ่งเข้าไปครับผม โดดเข้าไปโดดใส่โตโร่ โอ้โหทำอะไรของกูไปตายอยู่ปาดาบจึ๊กอือหือดาบไกลพอ skin หรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับ skill ไม่ได้เพิ่มระยะความไกลของดาบคือต่อให้ Broken Spear มันจะ nerf ก็ตามนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็น item ที่มันก็เป็น item ที่สามารถเพิ่มความเร็วในการเข้าทำหรือว่าการฟาร์มกับเราได้นะครับผมโดยเฉพาะตัวละครอย่างพวก Butterfly Signet นะถ้าเล่น build damage ล้วนมันก็ยังแรงอยู่ครับ แต่มันอาจจะแรงไม่สุด late game ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีแค่นั้นเอง โดด last shot โอเคไม่ทัน ทำไม lorion มันแรงจังข้างบนนี่น่าจะตายแล้วนะเออถ้าผมวิ่งทางนี้ไม่น่ารอดละ มีเลสมีบูมียูฮูทุกอย่าง หวัดดีเพื่อน ทิ้งรถทีนึง เอารถให้ตายครับแล้วก็กดโดดรัวๆเผื่อมันโดดสองที เรียบร้อยโดดสองทีตายเลย <laughs> แรงจัดของนำ มาดิ มาดีมาดีไหลไปยันป้อมสองนะจ๊ะ โซโล่จะเล่นเหรอจ๊ะเอาได้นะ หมายถึงเราเนี่ยเอาได้นะโอเคปาสองก่อนหนึ่งทีครับพอมันหมดปุ๊บเราค่อยโอ้โหโดดไม่ถึงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมาห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วสวยดึงกลับมาก็ตีขอขอทีนึงขอหน่อยโอ้โหไม่ทันว่ะเฮ้ยตรงกลางโดนแล้วเพื่อนเอาไปเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงตรงกลางสองตัวโอเคมันตายหมดแล้วโอเค เฮ้ยตรงกลางว่ะ ยังไง เอาเลยเหรอเอาสวยดิอย่างเงี้ย ชงขนาดนี้จะไม่รับได้อย่างไร ไว้ใจพี่เรื่องการเติมเกมเก้าคิวผ่านไปใส่กบเขียวไปหนึ่งที ไปแล้วรีบเอ็นกันดีกว่าครับ เนี่ยเอาแม่งทักทาย ทักทายได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยอาเลนมาโอเค flicker ใส่ด้วย ตายซะ เฮ้ยตรงกลาง สามสี่ตัวไม่ได้ แต่ก็น่าเล่นอยู่ด้วยเห็นแววเมื่อกี้มันดูน่าจะโอ้โหไปแล้วครับผมวันเดอร์โอ้โห ulti สี่อีสปอร์ตแต่ผมเข้าไม่ทันว่ะชิบหายแล้วเอาเอาโตโร่แล้วกัน โอ้โหตัวแม่งเอายากเลยดิ โอเคตีกูแตก ตีกูแตกหมดเลย เฮ้ยผมยืนหลุบทุ่มดูดิมันชนผมแบบบ้าคลั่งจัดเลย มันใส่ผมแล้วเนี่ยเพื่อนช็อตนี้ผมตายก็บอกก็บอกด้วยนะครับว่าฝากรับด้วยโอเคยกสามมาขามป้อมแต่มันล้างว่ะ เอาแม่งจริงเลยละกัน รอผมด้วยครับตรงกลางเนี่ยทอนอาจจะมากเกินไปโอ้ชิบหายแล้วแม่งฟิกด้วยอ่าแล้วจะรอดยังไงอ่ะเราจะรอดได้อย่างไรล่ะฮะจะรอดอย่างไร ไปไหนจ้าน้องสาวพี่มาแล้วจ้าโอ้โหหายไปอย่างไวเอาขวาเราก็ไปเหมือนกัน หนึ่งแลกสามเอ๊ะอะไรแบบแบบโอเค ไปเลยแล้วกันโอเคกูไปต่อ ไม่น่าเล่นเยอะ <laughs> ไปด้วยกันไปด้วยไก่ ว่ายังอยู่ในพุ่มบูนะครับวัยรุ่นเอาไงดีครับพุ่งไปปั๊บปั๊บสลิงใส่เอาโอเคข้างหลังข้างหลังข้างหลังวัยรุ่นข้างหลังข้างหลังสวย โดดปั๊บปั๊บปั๊บโดดปั๊บปั๊บปั๊บโดดปั๊บปั๊บปั๊บหมดดงสามตัวอ่าตัวนี้ชอบชอบความรุนแรงครับตัวนี้ผมจำได้ครับผมตัวนี้ไม่ชอบจัดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันโตโร่หรืออะไรทำไมมันถึกจัง ถึกจริงแม่งแข่งโป๊กเลยโอ้โหแม่งดุด้วยดิดูดิ โอ้โหชนด้วยเหลือจะเชื่อกับคุณจริงๆครับโตโร่ จิตใจทำด้วยอะไรทำไมผมตีมันไม่เข้าวะเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงเล่นตัวอะไรอยู่วะเนี่ยโอเคตัวนี้แหละตัวฟรี โอ้โหคนละระดับกับโตโร่เลยวะ ทำไมกันนะ เฮ้ยผมว่ามันเกมมันไม่ใช่แล้วผมต้องเปลี่ยนเป็น murad แล้วแม่งไม่เข้าเลยโอเคพอเถอะกระสุนฟ้ามาเฮ ว่าไม่ใช่แล้วว่ะตัวแม่งบั๊กแน่เลยผมจะโดดไปเอา thorne ข้างหลังอาจจะได้นะไข่ฆ่าโตโร่ได้บ้างวะเนี่ยเกมนี้ แย่แล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ thorne ผมมาแล้วครับโอ้ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้แค่ทักทาย อ่าลำแบบนี้ก็โดนดีครับโอเคมีสองโดดครับปากปากโบกเฮ้ยโอ้โหแม่งไม่โดด thorne ว่ะโดดโตโร่ พอเถอะเพื่อนตัวนั้นอย่าไปยุ่งกับแม่งเลย โหตัวนี้แม่ง เกินไปว่ะ เฮ้ยลงนะเนี่ยลงนะเนี่ยเอาลงนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางเฮ้ยเฮ้ยถอนถอนถอน โดนโดนอันติโดนขอขอทีนึงสวย ถึงถึงตัวก็ตายบอกเลย จะเป็นตัวกันบ้านสุดโกงด้วยดิ โอเคพี่มาแล้วน้อง พี่ช้านิดหน่อย พี่ขอเลี้ยอีกทีนึงพี่แวะพี่แวะเฮ้ยเอาเอาแม่งจริงไหม แม่งจะตายหมดแล้วนั่นน่ะ ขอแม่งสักทีได้ป่าวะโตโร่เนี่ยแม่งเอ้ยแข็งก็เกิน เอ้าลงกูเฉยละทีนี้ โอเคข้างบน จงดูค่าเสียเถิดเออมึงได้โชว์เต็มที่แล้วเพื่อนเกมเนี้ยกูยอมเลยจริงๆกูยอมกับแม่งจริงๆอ่ะเออ โอเค โอเคไม่ได้ซื้อเคียวด้วยซื้อ spear ทำไมก็ไม่รู้แต่ที่รู้ซื้อไปแล้วดูว่าตอนกูดิเลือดเต็มนะ ออกซ้ายไปแล้ว งูหาปะเนี่ย เอ้าคลิปตีบ้านจบเฉยระหว่างกำลังไฟตรงกลางอย่างนัวๆโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยทำไมช่วงนี้คลิปมัน top form จังวะเออาเออาตีบ้านคนอย่างเดียวเลยนะ เออ เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วล่ะครับ จะไม่เป็นเราได้ยังไงฆ่าไปเยอะขนาดนี้ ดู damage กันดีกว่าครับ สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับความเสียหาย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ kill ไปเท่าไหร่มาดูกันนะครับผม สิบเก้า ตายสี่ assist แปดนะครับ เอ็ม วี พี สิบสามจุดศูนย์ นะครับผมสำหรับเซต item ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมชิ้นสุดท้ายก็เป็นเกาะเกิดนะครับเจนไม่ได้ก็สับเคียวด้วยนะครับเมื่อกี้สับเคียวไม่ทันนะครับผม และสุดท้ายเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับการสุ่ม skin Butterfly นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
My whispers echo on the still ocean surface.
ครับ